ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาจารย์โอ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการแก้สมการ 3 ตัวแปรของโจทย์ปัญหาวิชากลศาสตร์ของวัสดุนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผม ทำตัวอย่างหนึ่งไว้นะฮะ แล้วก็ ไม่ได้แก้สมการ 3 ตัวแปรให้น้องๆดูนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้ผมจะมา ทำให้ดูนะครับ ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมทำโจทย์ปัญหาข้อนี้ค้างไว้นะครับ ค้างในส่วนของการหาคำตอบ ด้วยวิธีการแก้สมการ 3 ตัวแปรนะฮะวันนี้ผมจะมาใช้วิธีของคราเมอร์ในการแก้ปัญหานะครับ โจทย์ข้อนี้เขาให้หาแรงนะครับ ที่อยู่ใน ท่อนรับแรง 3 ชิ้นนี้นะครับ3 ชิ้นนี้ ครับ ซึ่งก็คือตัว FA FC และ FE นะฮะ เมื่อเราใช้สมการสมดุลเนี่ยเราจะได้สมการที่1นะครับออกมานะครับ ซิกมา Fy เท่ากับ0นะครับ สมการที่2ก็ซิกมาโมเมนต์รอบจุด C เท่ากับ0นะครับเราจะได้สมการที่2ออกมา และถ้าเราใช้สมการ compatibility หรือสมการความสอดคล้องเนี่ย เราจะได้สมการที่3มานะฮะ ความสัมพันธ์ของโหลดกับ displacement นะฮะ เราจะมีสมการที่1สมการที่2สมการที่3นะครับเมื่อเราโซทั้ง3สมการนี้เราก็จะได้คำตอบ FA FC และ FE ออกมานะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการแก้ สมการ 3 ตัวแปรนะครับ อันดับแรกเลยวิธีของคราเมอร์เนี่ยถ้าโจทย์ กำหนดสมการมาให้เราแล้ว เราก็มาจัดรูป นะครับจัดรูป FA FB FC จัดรูป ค่าคงที่ของสมการไว้ด้านขวา แล้วก็สัมประสิทธิ์กับตัวแปรในไว้ด้านซ้ายของเท่ากับนะฮะ1 FA นะฮะผมจะเขียนสมการที่1ใหม่นะฮะ บวก1 FC บวก1 FE เท่ากับ15นี่เป็นสมการที่1นะฮะ ต่อมาสมการที่2ลบ 0.4 FA นะฮะ บวก0 FC บวก 0.4 FE ทั้งหมดเท่ากับ 3 นะฮะ ตรงนี้ 15 นะคูณกับ 0.2 นะก็ได้ 3เป็นสมการที่ 2สมการที่ 3 นะฮะ 0.3 FA บวกลบ 1 FC บวก 0.3 FE ทั้งหมดเท่ากับ 0นี่เป็นสมการที่ 3 นะครับ สมการที่ 3 ผมก็ได้สมการ 1 2 3 มานะครับ แถวแรกนะครับ หลักแรกนี่คือหลักของ FA นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เราจะมีสมการเป็น นี่คือ FA FC FE แล้วก็ค่าคงที่นะฮะ จัดให้มันอยู่ในรูปแบบนี้ เดี๋ยวเราเขียนเมทริกนะฮะ เมทริก A คือสัมประสิทธิ์ของตัวแปร เมทริก X คือตัวแปร จะต้องเท่ากับ เมทริก B คือค่าคงที่นะฮะ ครับเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของเมทริกนะฮะ เมทริก A นะฮะ เมทริก A เมทริก A เนี่ย หลักแรกเนี่ยมันคือสัมประสิทธิ์ของ FA แล้วก็ใช้ 1 ลบ 0.4 0.3 นะครับ อันนี้คือสัมประสิทธิ์ของ FA หลักที่ 2 สัมประสิทธิ์ของ FC 1 0 ลบ 1 หลักที่ 3 1 0.4 0.3 นะครับ เป็นเมทริกนะ F A F C F E อันนี้เป็นเมทริก X ส่วนเมทริก B ก็คือ 15 3 ลบ 3นะตรงนี้เป็นลบ 3นะครับ เพราะนี้มันเป็นบวก 15 ลบ 3 แล้วก็ 0 นะครับ นี่ก็คือการจัดรูปค่าต่างๆ ให้อยู่ในรูปของเมทริก A คูณ x เท่ากับ B ครับ อันนี้คือเมทริก A ใช่ไหมฮะ ตรงนี้คือเมทริก A เมทริก X แล้วก็เมทริก B ต่อมาผมจะหา determinant ของเมทริก A นะครับ Det A เท่ากับนะครับ1 0.4 แล้วก็ 0.3 อันนี้คือ1อันนี้คือสัมประสิทธิ์ของ FA FB ก็1 0 -1 FE 1 0.4 0.3 อันนี้คือ det A นะครับ วิธีการหา determinant นะครับ แบบ3คูณ3นะครับ แล้วก็เอาหลักที่1กับหลักที่2มาเขียนต่อครับ1ครับนี่คือหลักที่1หลักที่2ก็1 0 -1 เสร็จแล้วเรา คูณไขว้นะครับ คูณขึ้นเป็นบวกคูณลงเป็นลบนะฮะ คูณขึ้น คูณแถวให้ตรงกันนะฮะทะแยงมุมขึ้นไปนะครับทะแยงมุม นะครับคูณขึ้น หลักแถว เส้นที่2ที่3นะครับ ก็ดูว่ามันผ่านตัวเลขไหนมั่งนะฮะแล้วก็จับคูณกันนะครับคูณขึ้นเป็นลบนะครับ คูณลง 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 ครับ อันนี้เป็นบวก คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ แบบนี้นะมาลอง คูณทีละแนวดู ผมเอาคูณลงก่อนนะครับคูณลง เป็นบวกใช่ไหม บวก1คูณ0คูณ 0.3 บวกด้วยแนวที่2 1คูณ 0.4 0.3 บวกด้วยแนวที่สุดท้ายแนวที่3 1ลบ 0.4 แล้วก็ลบ1อันนี้คูณลงเสร็จแล้วต่อมาคูณขึ้นนะครับคูณขึ้น คูณขึ้นก็ติดลบนะครับ 0.3 0 1นะแนวที่2ติดลบ ลบ1 แนวที่3ติดลบ คูณขึ้นเป็นลบนะฮะแล้วใส่ลบไปเลย เสร็จแล้ว เราก็ได้คำตอบออกมานะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็ได้คำตอบ ของ det A นะครับของ det A ผมมาลองใช้เครื่องคิดเลขดูนะฮะ ผมจะ ทำเมทริกนะครับ3คูณ3นะครับ แถวแรกนะฮะ1 1 1นี่คือแถวที่1นะครับแถวที่2ลบจุด4ลบจุด4คอมมา0คอมมาจุด4นี่คือแถวที่2แถวที่3ก็คือจุด3คอมมาลบ1คอมมา จุด3นะครับ นี้ผมบันทึกไว้เป็นเมทริก A นะครับ อันนี้แถวที่1คือ1ลบจุด4ลบ1ลบจุด4แล้วก็0.3 1 0ลบ1 1.4.3 นะครับ หลักที่1หลักที่2หลักที่3บันทึกก็เป็นเมทริก A ผมจะหา det determinant A นะครับได้ 1.04 นะครับ อันนี้คือ det A ต่อมาผมจะหา det A 1นะครับ det A 1นะครับ det A 1เนี่ยผมจะเปลี่ยนหลักที่1นะครับด้วยค่าคงที่นะครับ ค่าคงที่หรือเมทริก B ก็คือ15ลบ3 0 15ลบ3แล้วก็0นะฮะ ส่วนแถวที่2แถวที่3ใช้ค่าเดิมนะครับ1 0ลบ1 1 0.4 0.3นะครับ แล้วเราก็ถ้าเราคำนวณมือเราก็มาเขียน นะครับเขียนหลักที่1หลักที่2ต่อท้ายนะฮะแล้วก็คำนวณเหมือนด้านบนนะฮะ แต่ข้อนี้ผมขออนุญาต ใช้เครื่องคำนวณนะฮะเพื่อความรวดเร็วนะครับสำหรับการเรียนก็ ให้ใช้มือ ผมจะเปลี่ยนหลักที่1นะครับเป็น15ลบ3แล้วก็0ครับบันทึกก็เป็น matrix A นะครับ matrix A เนี่ยคือเราเปลี่ยนหลักที่1เป็น15ลบ3 0นะฮะค่าคงที่หลักที่2หลักที่3ใช้ตามเดิมนะฮะ เสร็จแล้วเราก็หา determinant ของ det A1 ออกมานะครับได้ 9.9 นะครับ ครับได้ 9.9 ต่อมาเราจะหา det A2 det A2 เราก็จะเปลี่ยนหลักที่2นะครับหลักที่1ใช้เท่าเดิมนะใช้ค่าเดิมก็คือ1ลบ 0.4 0.3โรวีโทรกลับได้ป่ะด่วนไหม ด่วนไหม10 เมตรเจอทรายใช่ไหม อ๋อโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเค ก็ ครับสวัสดีครับ ครับ สำหรับ det A2 เนี่ยเราก็เปลี่ยนหลักที่2มาเป็นค่าคงที่นะฮะแล้วก็หา determinant ออกมานะครับ เปลี่ยนหลักที่2นะฮะ เป็นค่าคงที่ นะครับหลักที่1นี้ใช้ค่าเดิมคือ1ลบ 0.4 แล้วก็ 0.3 หลักที่2 15ลบ3 0หลักที่3คือค่าเดิมนะ store เป็น A2 หา determinant ของ A2 ออกมา ได้ 3.6 นะครับ ครับ 3.6 determinant ตัวสุดท้ายคือ det A3 หลักที่1ใช้เหมือนเดิม หลักที่2ใช้เหมือนเดิม1 0ลบ1หลักที่3ให้เปลี่ยนเป็นค่าคงที่นะ แล้วเราก็ คำนวณโดย หา determinant ออกมาเหมือนเดิมนะครับ หลักที่3นะครับ นะครับ หลักที่ 1 เหมือนเดิม หลักที่ 2 เหมือนเดิม แล้วก็หลักที่ 3 เปลี่ยนเป็นค่าคงที่นะฮะ แล้วผมก็บันทึกไว้เป็น เมทริก A3 นะฮะ เสร็จแล้วผมหา det ออกมา นะครับได้ 2.10 นะครับ ในตอนนี้ผมหา determinant ออกมาครบแล้วนะครับ ต่อมาผมจะหา ค่าของตัวแปรนะครับ F A เท่ากับนะครับ det A 1หารด้วย det A det A 1คือ 9.9 det A 1คือ 1.04 นะครับ กดเครื่องคิดเลขนะครับ det A 1หารด้วย det A นะครับ มาดูจากเครื่องคิดเลขคือ det A 1หารด้วย det A นะฮะ กดเครื่องคิดเลขมา 9.52 นะครับ กิโลนิวตัน F C det A 2หารด้วย det A det A 2คือ 3.6 หารด้วย 1.04 det A 2หารด้วยนี่ฮะ det A 2หารด้วย det A ดูตามคิดเลขได้เลยนะครับ enter ออกมานะครับ 3.46 นะครับ กิโลนิวตันนะฮะต่อมา Fe เท่ากับ SA 3หารด้วย det A ก็คือ 2.10 หารด้วย 1.04 ดูในเครื่องคิดเลขนะฮะ det A 3นะครับ det A 3หารด้วย det A นะฮะ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ 2.02 ครับ คำตอบที่ได้เนี่ยฮะเราไปเช็คกับคำตอบในหนังสือเนี่ยก็ตรงกันนะฮะ FA FC FE นะครับ อันนี้คือการแก้สมการ 3 ตัวแปรโดยใช้วิธีของคราเมอร์นะฮะ สำหรับการหา det A1 A2 A3 เนี่ยผมใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณเนี่ยมันอาจจะทำให้เรา ทำงานเร็วขึ้นนะฮะแต่โดยพื้นฐานแล้วนะครับ เราจะหาเหมือน det A นะหา det A คือคูณไขว้เอา คูณขึ้นเป็นบวก คูณลงเป็นลบนะฮะ ก็ได้ตามนี้ออกมานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ น้องๆที่เข้ามาดูนะฮะแล้วก็ถ้าใคร มีคอมเมนต์อะไรตรงไหนก็ฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ